สามคำที่จะปลุกพลังในตัวเรานะคะ ใครที่กำลังหมดพลังฟังทางนี้นะคะคำแรกนะคะก็คือคำว่าฉันคือคนพลังงานสูง เราเพียงเดินไปหน้ากระจกนะคะ มองหน้ามองตาตัวเองนะคะ แล้วก็พูดไปเลยว่าค่ะว่าฉันคือคนพลังงานสูงนะคะ พูดจนรู้สึกมันอิ่มเต็มนะคะ และคำที่สองนะคะก็คือคำว่าฉันมีสมองเงินล้าน ฉันมีสมองเงินล้าน ฉันมีสมองเงินล้านนะคะ เราจะรู้สึกว่าความคิดของเราจะเปลี่ยนไปนะคะ ด้วยการตอกย้ำจากคำพูดของเรานะคะ และข้อที่คำที่สามคำที่สามก็คือฉันมี ดี เอ็น เอ พระเจ้า ฉันมี ดี เอ็น เอ พระเจ้า ฉันมี ดี เอ็น เอ พระเจ้านะคะ เราจะรู้สึกว่าในร่างกายของเราทุกอนูเซลล์นี่คือร่างกายของพระเจ้าที่ส่งมานะคะ อยู่ในร่างกายของเรานั่นเองเราจงเรียกพลังปลุกพลังด้วยตัวของเราเองนะคะ ทุกๆครั้งที่เราตื่นนอนหรือระหว่างวันหรือเวลาที่เราเดินผ่านกระจกก็ตามนะคะ มองหน้ามองตาตัวเอง แล้วตอกย้ำคำพูดสร้างพลังให้ตัวเองง่ายๆ แค่นี้เองนะคะทำบ่อยๆนะคะ แล้วพลังงานในร่างกายเรามันจะฟู มันจะรู้สึกมีพลังขึ้นมานะคะ ลองทำดูได้นะคะ แล้วจะรู้ว่าพลังมันมาแบบไม่รู้เรื่องเลยนะคะทุกคน